ถามน้องอู๋แล้วก็น้องเอมกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
มีอะไรแบบว่าความสัมพันธ์มิตรภาพแบบเพื่อนดีๆแบบนี้บ้างไหมคะ กับ Pop News Daily ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
อ่ะเป็นยังไงล่ะ
อู้
เป็นไง
โห
สวัสดีค่
เป็นไง
สวัสดีค่
ะ
เป็นไง
ะ
ตกใจมาก ขอชะโงกไกล
วันนี้คือเซอร์ไพรส์หลายอย่าง นอกจากชุดเราสองคนแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เรายังมีนักแสดงนำจากพี่นาคภาคสามมาด้วยนะครับเดี๋ยวเจอ
ครับผมครับผม
โอ้ค่ะ
แน่นอนกับคุณแชมป์แล้วก็คุณมีนเนาะ
ๆเออประตู
เออ
อืม
สตูยังไม่ได้ปิดใช่ไหม
จะเดินมาใช่ไหมคะ
บ้าระดับนี้ต้องวิ่ง
เราต้องรีบเลยต้องรีบไปเลยค่ะ
อยากเจอ ถ้าอยากเจอหนุ่มๆทั้งสองคนนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ใน Pop News Daily เจอกับทั้งสองคนได้แน่นอนค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
เอาละค่ะคุณ
อาร์มกรกันเผยคอย support และให้กำลังใจตุ๊กกี้ พีพีกฤษฏ์ดีใจคนมองเป็นไอดอลในการแต่งตัว พบมีนพีรวิทย์แชมป์ชนาทิพย์สองนักแสดงจากภาพยนตร์พี่นาคสามติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ต้อนรับเศรษฐีใหม่ทุกคนเลยนะคะด้วยการแต่งตัวใหญ่อลังการของพวกเรานะคะ
อืม
<laughs> อยู่กับ Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ และเดี๋ยววันนี้จะมีพี่โซมาเสริมทัพด้วย
ครับ
ในช่วงที่สาม
คือเห็นเราแต่งตัวแบบนี้เนี่ยวันนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะเสร็จรายการ
อืม ค่ะ
Pop News Daily แล้วเราจะไปฉลองคนถูกหวยกัน เขาปิดซอยเลี้ยงเขาจ้างเราไป
ถูกต้อง
entertain
เพราะว่าพวกเราไม่ได้ถูกไง
เออเอ้ย
ถูกกินไปเมื่อวานอ่ะ
แต่คุณแม่พี่ถูก
โอ้โห
เขาบอกว่าหลานเนี่ยให้สามตัวท้ายตรงๆเก้าแปดเก้า
คือไอริเหรอ
ใช่
ทำไมอย่างเงี้ยพิมพ์สิพิมพ์ในกลุ่มบอก
ตัวพี่เองยังไม่ได้ซื้อเลย คือเขาบอกว่าเนี่ยได้ยินเหมือนน้องเนี่ยพูดในคลิป
<laughs> ค่ะ อืม
แล้วปรากฏว่าเฮ้ยเขาก็ได้ยินเลขแปดเก้าเขาก็เลยไปหากะว่าเอาเลขท้ายสองตัวพอปรากฏมันโดนสาม
โอ
นี่ไงก็รับไปเลย
้
สี่พัน
หลานมอบโชคให้
ใช่นะครับอ่ะวันนี้ดูข่าวบันเทิงกันนะฮะ เป็นเรื่องราวของน้องชายแท้ๆพี่ตู่ภพธร
ค่ะ อืม
คือผมเองก็อ่านข่าวบันเทิงมานานเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นหน้าแบบว่าชัดๆจริง
เต็มเต็มค่ะ
คือถ้าพูดถึงความหล่อเนี่ยก็จริงๆสูสีกับพี่ตู่นะ
สูสี
อืมและที่สำคัญฝีไม้ลายมือในเรื่องของการเล่นดนตรี รวมถึงดรีกีเขาเป็นนักเรียนนอกนะอ่าไม่ไม่แพ้พี่ชายเลยนะฮะเขาชื่อว่าคุณพีทพีรพลนั่นเองนะฮะคุณพีทบอกว่าตัวตนเนี่ยคือเติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตที่อเมริกาในฐานะนักร้องอาชีพแล้วก็เป็นมือกลองด้วยนะฮะอุ้ยอยากเห็นเขาควงไม้กลองเหมือนกันนะ
อืม ดีนะ
ใช่ และที่สำคัญเนี่ยตอนนี้มีโอกาสได้เล่นดนตรีกับศิลปินไทยหลากหลายคนเลยนะครับที่เคยไปทัวร์ที่อเมริกาพอกลับมาอยู่เมืองไทยก็เลยมีโอกาสทำงานเพลงเป็นของตัวเองภายใต้สังกัด
อืม
Love East Entertainment ค่ายใหญ่
ค่ะ ใช
นะค่รับก็เรียกว่าเดินตามเส้นทางของพี่ชายอีกหนึ่งคนนะฮะนอกจากเรื่องของงานเพลงแล้วเนี่ยงานแสดงก็มีเหมือนกันนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่ชินกับการถูกสัมภาษณ์ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะที่จะต้องฝากผลงานในวงการบันเทิงบอกว่าตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นนักปั้นนักร้องวัยรุ่นขึ้นแท่นผู้บริหารค่ายเพลงน้องใหม่ร่วมกันกับคุณโปเต้วงมีนโอ้โหงานเขาดีเหลือเกินอ่ะไปฟังเสียงคุณพีทพีรพลน้องชายแท้ๆของพี่ตู่ภพธรซะหน่อย
อืม
ก็มีแสดงอยู่เรื่อยๆครับจริงๆก็ เอ่อไม่ได้เป็นนักแสดงอะไรขนาดนั้นแต่ว่า <laughs> มีมีงานแสดงเข้ามาก็ก็ยินดีครับดีใจครับ <laughs> ใช่ ใช่ครับก็เป็นเป็นอีกทางหนึ่งที่เราก็เราก็ยังใหม่จริงๆก็ใหม่ใหม่ทุกทางครับแต่ก็ แต่ก็เออก็ดีใจที่ที่ยังมีงาน <laughs> แสดงเข้ามาบ้างจริงๆก็ ปรับปรับทุกตรงเลยครับ <laughs> ใช่แต่ก็จริงๆแล้วมันเป็นมันเหมือนเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งซึ่งซึ่งเราก็ เราก็ รู้สึกพอได้ทำเราก็รู้สึกชอบรู้สึกชอบมากเหมือนกันครับก็ เอ่อจ้างได้ครับ <laughs> ใช่ก็จะมีบ้างครับแต่ว่าคือช่วงนี้จริงๆก็อยากจะโฟกัสกับกับ Kiddo Records ใช่อยากจะโฟกัสตรงนี้คือถ้าเกิดว่ามันมันจะมา เอ่อ interfere กับงานนี้เราก็ไม่อยากไม่อยากรับใช่ แต่รับครับเรียกได้ว่าผ่านงานมามาทุกรูปแบบอะครับก็จะพี่ตู่ก็จะแนะนำตลอดใช่
ก็จะเขินๆหน่อยเพราะว่าปกติเวลาเป็นแบบศิลปินบางทีเขาอาจจะไม่เคยสัมภาษณ์ไมค์เดี่ยว
อืม
อะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามทางค่ายเพลง Kido Records นะคะแล้วก็ผลงานการแสดงเชื่อว่าต้องมีแน่นอน
ใช่
หล่อเลยนะ
ดี
ดีแล้วก็ร้องเพลงเพราะมาก
ผมเชื่อว่าสาวๆหลายคนอยากรู้คำถามต่อมาคือเอ๊ะเขาโสดหรือเปล่า
เขาแต่ไปยุเขาทำไม
อ้าวเหรอแล้วก็แค่คิดสงสัยอ่ะคือหล่อๆแบบนี้เอ่อโปรไฟล์ดีแบบนี้ฝีไม้ลายมือดีแบบนี้เดี๋ยวไปหามาให้ว่าโสดหรือเปล่า
เรื่องส่วนตัวของเขา ค่ะ ไปหาคำตอบแล้วส่งไลน์มาบอกหน่อยแล้วกันนะคุณหนูนะ
ได้จ้ะ
โอเค อ่ะข่าวต่อมาของเรานะคะเรื่องราวของคุณอาร์มกรกันค่ะอย่างที่ทราบกันดีพี่อาร์มกรกันเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนหนึ่งเพื่อนสนิทของพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์ล่าสุดเนี่ยคือพี่ตุ๊กกี้ออกมาเปิดเผยถึงอาการเครียดสะสมของตัวเองว่าต้องพบจิตแพทย์นะคะเลยตัดสินใจบอกทีมงานว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกเริ่มทำตัวไม่น่ารักพร้อมขอบคุณเพื่อนที่คอยให้กำลังใจซึ่งแน่นอนหนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณตุ๊กกี้ก็คือคุณอาร์มกรกันนะคะเจอตัวพี่อาร์มต้องถามถึงหน่อยว่าเอ๊ะให้กำลังใจกันยังไงบ้างพี่อาร์มบอกว่าที่ผ่านมาค่ะต่างคนต่างให้กำลังใจกันตลอดแต่จริงๆส่วนตัวเนี่ยไม่ทราบเลยจนทางพี่ตุ๊กกี้มาบอกว่าไปหาหมอเป็นห่วงค่ะเพราะพี่เขาทำงานหนักแต่พอทราบแล้วก็คอย support แล้วก็คอยรับฟังอยู่ใกล้ๆนะคะงานนี้พี่อาร์มยังได้ฝากถึงหลายๆคนด้วยว่าใครที่เครียดอยู่เนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่กี้ไม่มีอาการหรืออะไรทั้งสิ้นเลย เพราะว่า คือเขาเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ แล้วพี่กี้เนี่ยก็ ต้องบอกว่า คือพี่กี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไรอะครับเขาก็จะนิ่งๆของเขาเราจะแค่เห็นรู้สึกว่าเออเฮ้ยวันนี้พี่กี้น่าจะน่าจะเครียด ความรู้สึกเราเป็นแค่นั้นเอง แล้วเราก็จะแบบเออมีอะไร ช่วยอะไรได้ก็ช่วย มีอะไรที่แบบเฮ้ยพี่วันนี้โอเคไหมแล้วก็ทักทายปกติ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่ เราอยู่กันเป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งรู้ว่าเออมันเป็นสิ่งแค่เนี้ยมันก็มากพอแล้วนะ ตอนแรกคิดว่าพี่กี้เล่นมุก <laughs> แต่พี่กี้เฮ้ยอ้าวพี่ไปหาหมอจริงๆมันก็อ้าวจริงปะเนี่ยพี่เป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยก็พี่เขาก็เล่าเล่าเหตุการณ์ไปหาคุณหมออะไรยังไงมาให้ฟัง แต่ก็ต้องบอกว่า คือมันเป็นเกือบจะเป็นนะฮะเท่าที่พี่กี้เล่าให้ฟังนะแล้วก็มันเกิดจากโควิดนั่นแหละเข้าใจเลยฮะสำหรับใครที่เครียดฝากอะไรให้เขาดีใช่ไหมจริงๆต้องฝากให้ตัวเองด้วย <laughs> ผมเชื่อว่ายุคนี้ทุกคนเครียดกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนยังไงก็ตามอะเนาะก็ ผมจะมีคำ ฝรั่งอะเนาะที่เขาจะพูดบอกว่าเวลาที่มันยากลำบากมันไม่นานหรอกนะฮะแต่ว่าคนที่แข็งแกร่งต่างหากที่จะอยู่ได้ยาวนะฮะ tough time never lasts but tough people do ผมก็ยังยึดในคำนี้นะว่าเวลาร้ายๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะฮะเดี๋ยวมันก็มีสิ่งดีๆเข้ามา
เหมือนกับลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ผ่านไป
อืม เอาอีก ใช่
งวดหน้าเราก็มีใหม่มาลุ้นกันใหม่
เราเจ็บไม่นานเต็มที่ก็สิบห้าวัน
ใช่แล้วเดี๋ยวก็คือเจ็บซ้ำ
นะ <laughs> โอ้ยให้กำลังใจกันหน่อยสิอ่ะช่วงนี้พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูไอดอลในเรื่องของการแต่งตัวคนใหม่ของวงการบันเทิงนะฮะพีพีกฤษฏ์นี่ชาวเน็ตเขาว่าอย่างนั้นนะครับรายละเอียดเป็นไงช่วงหน้าเจอกันครับ
ค่ะ อืม
มาดูโฆษณา พี พี Shop ไปแล้วคราวนี้มาดูข่าวของ
ค่ะ
พี พี กฤษฏ์กันบ้างนะครับซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกันนะฮะ อ่ะชาวเน็ตเขาก็ยกให้น้องพีพีเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลในเรื่องของการแต่งตัวไงคือน้องเนี่ยเป็นคนที่นอกจากหน้าทรงดีแล้วการแต่งตัวของน้องยังแบบ
อืม
mix and match ได้ดีด้วยนะ
คือเป็นคนกล้าเล่นกล้าแต่งตัวแล้วแต่งออกมาหลายๆชุดคือแบบดูดีมากแต่ถ้าใครจะทำตามก็แอบยากเหมือนกันนะเพราะเอวน้องน่าจะแบบเล็กกระติ๊ดเดียวอ่ะเคยเห็นอยู่ชุดหนึ่งที่น้องใส่เอวลอยอ่ะ
นี่ไง พี่เคยพยายามลองจะใส่แบบน้องพี่ก็ส่องกระจกดูเบ้าตัวเองแล้วรู้สึกไม่รอดก็เลยไม่เอาดีกว่า
ชุดนี้ได้ไหมคุณอู๋สมมุติใส่ใส่มา
เออ <laughs> ไม่ได้ครับผมนะคือก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เขายกให้เป็นสายแฟร์ตัวพ่อของวงการเลยนะครับล่าสุดใน
อืม
เอ็ม วี เพลง I Will Do It How You Like It เนี่ยนะครับเจ้าตัวก็บอกว่ามีส่วนร่วมในการเลือกชุดให้ตัวเองออกมาเป็นตัวเองมากที่สุดรู้สึกดีใจที่หลายคนก็ยกให้เขาเป็นไอดอลในด้านการแต่งตัวนะครับส่วน
ค่ะ อืม
เอ็ม วี เพลงหน้าเห็นว่ามีคิดคิดไว้แล้วเหมือนกันแฟนคลับก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะน้อยชิ้นลงหรือเปล่านะครับผมคือเจ้าตัวก็ยังอุบไว้ก่อนนะนอกจากนี้วันนี้ยังเป็นวันรับปริญญาด้วยเห็นว่าจบเศรษฐศาสตร์เกษตรนะฮะ
ค่ะ
นี่ก็ร่วมยินดีกับน้องด้วยนะครับฟังเสียงน้องพีพีซะหน่อยฮะ
ก็ที่จริงมันอาจจะ เราพี่เป็นคนที่ชอบเลือกเสื้อผ้าที่ที่เหมาะกับตัวเองมั้งหมายความว่าอะไรที่พี่ไม่ชอบเลยพีพีก็จะเลือกที่จะไม่ใส่มันเลยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็พยายามเลือกอะไรที่มันเหมาะกับโอกาสด้วยเอ่อเหมาะกับงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม matching ให้มันเข้ากับเรามากที่สุดประมาณนี้มากกว่า ดีใจครับดีใจดีใจที่เราผลงานของเราเนี่ยมัน inspire ใครได้บ้างอะไรหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจที่ เอ่อคนมองเราเป็นเป็นเป็นต้นแบบหรือบางอย่างมันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างในใจเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆครับก็ต้องรอดูวันนั้นน่ะก็มีแบบว่าพูดผ่านคนนู้นคนนี้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะครับ พูดผ่านผู้จัดการเขาบ้างผู้จัดการเราบ้างเออก็โสดหนูอยู่กับใครอ่ะ เอออ่ะ โสดครับโสดเต็มปาก
ย้ำกันไป สามสี่ รอบ พี่ๆนักข่าวก็กรี๊ดกราด
ครับ
น้องบอกว่าโสด
ส่วนบิลกินนี่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาร่วมยินดีกับน้องหรือเปล่าใช่ไหม
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ ส่วนคืนนี้ไม่ต้องรอค่ะ เพราะว่าจังหวะหัวใจนายสะอาดมานะคะอ่ะนี่เลยตอนสำคัญนะคะ จังหวะหัวใจนายสะอาดค่ะสามทุ่มครึ่งมาแน่นอนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทาง PPTVHD ช่อง สามสิบหก นั่นเองสำหรับใครที่อยากดูย้อนหลังนะคะ ก็ดูย้อนหลังฟรีได้เลยที่ วี ที วี นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ วี ที วี ดอท วี ไอ พี สมาชิก วี ไอ พี ค่ะ ดูได้ล่วงหน้า หนึ่ง ตอนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือดูย้อนหลังฟรีได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม เท่านั้นค่ะ
อืมอ่ะวันนี้เราอาจจะดูรีบๆสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เรามีแขกเดี๋ยวช่วงหน้าได้เจอแน่นอนนะฮะสำหรับสองนักแสดงนำจากเรื่องพี่นาคภาคสามนะฮะเดี๋ยววันนี้เจอกับคุณแชมป์ชนาทิพย์แล้วก็คุณมีนพีรวิทย์ด้วยรวมทั้งพิธีกรคนพิเศษคุณโซวีระเมธาชัยด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้เราส่งไม้ต่อแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับ Pop News สวัสดีครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Pop News Daily แล้วนะคะ ส่งเอมูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้โซมาประจำการตรงนี้ เพราะว่าวันนี้โซอยู่กับแขกรับเชิญของเราเลยจากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคสามค่ะ
สวัสดีครับ
นี
สวัสดี
สวัสดีครับ
่อ่ะคุณแชมป์แล้วก็คุณมีนแนะนำตัวให้แฟนๆ
ครับ
พี พี ที วี ฟังหน่อยค่ะ
อ่ะได้
เอาก่อนเลย
ครับผมสวัสดีครับเอ่อมีนพีรวิทย์นะครับรับบทเป็นโทมินจุนในพี่นาคสามครับผมนี่
นี่
ครับสวัสดีครับผมแชมป์ชนาธิปพรองคำนะครับรับบทเป็นพี่นาคสามหรือว่านาคคำนะครับผม
อ่าอ่ะอย่างที่หลาย ๆ คนรอลุ้นกันอยู่ว่าภาพยนตร์แฟรนไชส์ภาคนี้จะเป็นยังไงอ่ะเราถามถึงคุณคุณแชมป์ก่อนเลย คุณแชมป์คุณต้องมารับบทเป็นเรียกว่าเป็นพี่นาคพี่นาคเนี่ยไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับพี่มากพระโขนงใช่ไหม
ครับ ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นาคในที่นี้หมายถึงแบบ
อ่ะ
การเป็นนาคก่อนที่จะบวชเป็นพระ
อ่า
อ่าใช่ครับผม
ค่ะ ส่วนตัวเราเองเราเรามาเป็นภาคแรกเนาะสำหรับพี่นาคคำเป็นยังไงบ้างสำหรับภาคนี้คะเรื่องย่อคร่าว
เรื่องย่อก็ คือมีมีคนคนหนึ่งครับ
ๆอืม
มาขโมยสิ่งที่เรารักมากๆไป
อ่า
ใช่เราก็เลย ทำให้คนคนนั้นอะทรมานมากๆคือมันมีห้ามบวชห้ามศึกใช่ป่ะครับภาคนี้ก็คือห้ามตาย
อืม ค่ะ อ่า สรุปห้ามตายนะ
คือ
หลายหลายๆคนถามมาอยู่ว่าห้ามบวชไปแล้วห้ามศึกไปแล้วภาคนี้จะเป็นห้ามอะไรสรุปห้ามตาย
ใช่ห้ามตาย ใช่ครับห้ามตาย
อ่าคุณคือคุณจะทรมานเขาเพราะเขามาขโมยของคุณอย่างนี้เหรอ
ใช่เขามาขโมยของที่ผมรักมากไปก็คือจะตายก็ไม่ให้ตายอ่ะเพราะว่าต้องให้ผมทรมานให้สะสมใจก่อนประมาณนี้
อ๋อ อ่า แล้วสุดท้ายจะตายไหม อันนี้ต้องไปติดต่อไปติดไปติดตามในโรงภาพยนตร์นะคะอ่ะส่วนคุณมีนเองคุณ
ครับ
ครับ
มีนเนี่ยเขาผ่านมาแล้วหนึ่งภาค
ใช่
อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องยากสำหรับเขาเลยถูกไหม <laughs> อะยังไงภาคนี้ภาคสามคุณคุณคุณก็ยังเป็นโทมินจุนอยู่ดีอืม
ยากนะ ครับ ก็เป็นโทมินจุนอยู่แต่ว่าก็โตขึ้นดูเออเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความเป็นผู้นำมากขึ้น
ฮะ ค่ะ
แต่ก็ผมว่าผมว่าก็ยากครับทุกเรื่องมันก็มีความยากของมันแหละ
ค่ะ
อย่างเรื่องนี้ภาคนี้ก็ต้อง
อืม
ต่อกรกับความตลกของพี่เอมพี่เจมส์ที่คือจะเข้ากับพวกเขาบ่อย
<laughs> เออ
ไปกันเป็นแก๊งเงี้ยแล้วเขาก็ชอบเล่นมุกนู่นนั่นนี่มุกสดเยอะอะไรเงี้ยก็ต้องตามเขาให้ทันบ้างอืม
ค่ะ อืม อืม อืมเคยแอบไปดู spoil หลาย ๆ ที่เขาบอกว่าจริง ๆ คุณเอมกับคุณเจมส์เนี่ยเขาจะไม่มีบท เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะมีสิ่งที่ต้องรู้ว่าเขาต้องพูดประมาณนี้
ครับ
นอกนั้นเขาเล่นเองหมดเลย
จริงๆก็มีเนาะจริงๆก็ก็มีมีเป็น
อืม
screenplay เป็นหน้าๆเยอะๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถึงเวลาจริงอ่ะเขาก็จะเออช่วยเติมอะไรก็ได้ให้หน่อยเขาก็จะบอกความต้องการให้ชัดๆพี่ไมค์ก็จะแบบ
อืมอืม อืม อ้าวเหรอ อ่า
scene เนี้ยเราจะไปเอาสิ่งนี้นะความต้องการเป็นอันนี้แล้วก็ระหว่างทางจะอาจจะมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยก็
อ่า ค่ะ
ช่วยเติมมุกสดให้หน่อยเราก็ต้องเตรียมเตรียมตัวรับมือให้ได้อะไรเงี้ยฮะอืม
เออการเป็นผีของพี่แชมป์ตลกบ้างไหมคะมันมีมันมีหลุดขำบ้างไหมเวลาเราต้องเข้าฉากกับพวกนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี
เออ
คือพอเข้าฉากจริงอะมัน มันมีแต่ความแบบความแค้นความหมั่นไส้เขาอะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อยากจะฆ่าเขาอยากอยากจะทรมานเขา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม หลายๆคนบอกว่าคุณจริงจังมากในภาพยนตร์เรื่องนี้ ทุกคนดูแบบเล่นตลกกันไปหมดเลย คุณเป็นคนซีเรียสมาก
ใช่คือ
คุณออกมาแล้วจะแบบโวยวายเลย
ใช่คือ
ค่ะ
คือ part ผมอะ
อืม
มัน มันไม่มีเลยอะสักสักคิวเดียวสักซีนเดียวที่แบบผมจะออกมาตลกอะบางทีผมก็อยากไปดูไปยืนดูเขาถ่ายผมก็อยากจะตลกกับเขาด้วยนะแต่มันก็ไม่มีเลยครับ
เออ ค่ะ จริงๆเราเล่นตลกได้ไหมพี่แชมป์
<laughs> ได้ครับผมว่าได้ได้ได้
หรอเราโบ๊ะบะได้ไหม
ได้ผมว่าได้ครับ
สมมติ yellow นี่อะไร
อะไรนะครับ
จะพูดผิดสมมติสีเหลืองนี่อะไร
Yellow
เออ แล้วถ้ามะม่วงคืออะไร
Mango
เออ อ่ะ ประมาณนี้
<laughs> นี่ไม่ไม่เข้าตับสุดท้ายอ่ะ
<laughs> ประมาณนี้ได้ อะไร อ่ะมีนไป
มีด มีดอะไรเงี้ยเออ
มีด
อีโต้อะไรเงี้ยเออเออไม่
เออแล้วเตา
เออ
ครบตับ
ล่ะคะเตา
อะไรนะครับอังโลเอ้
เตา เอ
เออ
อ เอาได้อยู่เห็นไหมคุณพี่นาคเขาก็ขำได้นะคะ
ย
ฉะนั้นอันนี้ต้องไปรอติดตามในโรงภาพยนตร์แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ถามไม่ได้เลย
ครับ
คือการแต่งเอฟเฟกต์ของตัวคุณ เพราะว่าคือพี่นาคตั้งแต่หนึ่งกับสองเนี่ยถ้าถ้าใครได้ติดตามดูเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆสำหรับภาคนี้คือเอฟเฟกต์เต็มตัวเลย
ครับ โหตั้งแต่ศีรษะยันยันเท้าเลยครับผม
อืมอืมอืม
แล้วแต่งนานมากพี่พี่โซแต่งแบบก่อนถ่ายประมาณแปดชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
อืม
หรอ
ใช่
คุณคุณใช้เวลานอนให้ให้ให้ทีมเอฟเฟกต์เขาแต่งตัวขึ้นแปดชั่วโมง
ใช่คือทุกคนจะแบบล้อผมว่าผมแบบ นั่งเหมือนหมดอะไรตาย
นี่ฮะโอ
อ๋
้
อยากอ่ะ
ออุ้ยอันนี้คือภาพอันอันนี้คือภาพที่มันเกิดขึ้น
ผมว่าที่พี่แชมป์ไม่ขำอ่ะเป็นเพราะว่าเหนื่อยจากการแต่งเอฟเฟกต์แล้ว
ใช่ครับ
หรือคุณขำไม่ได้หรือเปล่าถ้าขำแล้วรอยมันจะแตกหรือเปล่า
เข้าฉากก็เลยไม่ขำแล้ว
มันจะตึงไปหมดเลยแล้วมันเจ็บด้วยครับมันเจ็บด้วยเวลาขยับทีมันก็เจ็บเหมือนกับกาวมันดึงดึงดึงอ่ะ
รอรอรอ อุ้ยตายแล้วเอ็นดูมากเลย คุณทุกคนอันนี้ต้องไปติดตามจริงๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ใช้เวลาแต่งแปดชั่วโมงถ่ายกี่นาทีคะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากรู้อ่ะ
ถ่ายแป๊บเดียวมากๆแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆแล้วออกมาแล้วก็แบบฮะผ่านแล้วเหรอพี่หมดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ออกมาแห่อย่างนี้เนาะออกมาแบบว่า ก็จบเลย
ใช่ครับ
ค่ะ คุณกับการกับการที่คุณแชมป์เนี่ยเขามาใหม่ในในภาคนี้ คุณมีความกดดันยังไงบ้างไหมคะ เพราะว่าทีมนักแสดงก็ค่อนข้างจะเป็นทีมเดิมค่อนข้างเยอะเลย
กดดันครับกดดัน
อืม
คือมันกดดันอย่างแรกคือสองภาคอ่ะเขาทำรายรับไว้เยอะไง
ค่ะ
แบบร้อยกว่าล้านอ่ะแล้วเรามาภาคสามเราเราก็คิดว่าแบบแล้วเราจะได้เยอะเหมือนเขาไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณคุณคิดว่า หนังของเราเนี่ย ภาคนี้คุณจะได้เป็นพระเอกร้อยล้านไหมคะเอาคุณพูดกับแฟนๆตรงนี้ไว้เลย สัญญากับแฟนๆตรงนี้เลย
ผมคิดว่า ได้ครับผม
เออ
พูดด้วยความมั่นใจ
ดูท่าทีแบบไม่ค่อยมั่นใจนิดหนึ่ง แต่คุณมีนเอง คุณมีนเขาเขาก็เป็นตัวชูโรงของเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมในในภาพยนตร์เรื่องนี้คุณก็จะมีบางมุมบางฉากที่มันตลก
ครับ โอ้ยครับผม
ที่เล่นมุกออกมาอย่างอย่างตัว
ใช่ใช่
teaser ที่เราได้ดูกันไป ที่เขาถามว่าคนนี้เป็นเป็นผัวเราหรือเปล่า
ใช่ เออ
คุณคิดเองไหมตรงนั้น
เปล่า เขาส่งให้
<laughs> เป็นบทที่เขาต้องพูดนะคะเอออะ
แต่ก็มีครับมีมีอีกเยอะมีอีกหลายฉากฮะอันนั้นอันนั้นน้ำจิ้ม
ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ต้องไปรอติดตามในโรงภาพยนตร์นะคะ
อืม ครับผม
แต่จะบอกว่า หนังเรื่องนี้ location ไม่ธรรมดา
อืม
หลาย ๆ คนดูเนี่ยเขาไปดูรอบสื่อกันมา เขาบอกว่าดูหนังเรื่องนี้เหมือนได้เที่ยวแบบแทบจะแบบโอ้โหทุกที่ unseen ของประเทศไทยเลย
ครับ
ครับ
ยังไงบ้างคุณคุณคุณเดินทางไปถ่ายที่ไหนบ้างทีนี้
ส่วนใหญ่จะอยู่ภาคอีสานครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็นอกจากตำนานพี่นาคเนาะที่ก่อนบวชจะเป็นนาคเนี่ยก็ยังพูดถึงพญานาคด้วยซึ่งก็มีที่มาที่ไปอะไรยังไงก็ติดตามดูได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางภาคอีสานแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พูดถึงประเพณีต่างๆบั้งไฟพญานาค
ค่ะ ค่ะ
ก็ เราก็ออกเดินทางกันไล่ไปตั้งแต่โคราชไป
อุบล
อุบลไปบึงกาฬขึ้นถ้ำนาคาไปหาดทรายสูงไปจนแบบเห็นอีกฝั่งหนึ่งว่าเป็นแบบเพื่อนบ้านเป็นสปปลาวแล้วอะ
อืม อืม หรอ
ครับ
แสดงว่าแบบมันมันเป็นสถานที่ค่อนข้างจะ unseen อย่างอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นไปเขาบอกเป็นชายหาดเนาะใช่ปะ
ใช่เป็นเป็น
อันนี้ใช่ไหมครับ
ชายหาดที่อยู่ที่สูง
เขาเรียกว่าหาดทรายสูงแต่จริงๆอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นหินเนาะพี่พี่แชมป์
ใช่
ใช่มันเป็นเหมือนหินที่ถูกกัดเซาะอ่ะมันก็
เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยาวไปแล้วตรงกลางก็เป็นแม่น้ำโขง
เนี่ย ใช่แล้ว
อีกฝั่งนึงเป็นฝั่งพม่า
อีกฝั่งหนึ่งใช่เป็นเป็นเพื่อนบ้านนะอีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบเขา
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นฝั่งลาวพูดผิดเป็นฝั่งลาว
บอกห้ามข้ามไป ใช่เป็นลาวเป็นลาวสปปลาว
เออเออ
ครับ
ถือว่าถ้าได้ดูหนังเรื่องนี้ก็เหมือนได้เที่ยวกับเราไปด้วย
ใช่
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่คนเขาถามหากันมาคุณว่าการที่คุณขึ้นไปถ่ายภาพยนตร์บนบนถ้ำนาคา มันมีเรื่องราวแบบลี้ลับอะไรเกิดขึ้นไหมกับตัวคุณ
ไม่นะ
เจอปะ
อ๋อพี่แชมป์ไม่ได้ไป
พี่แซมไม่ได้ไปคุณคุณไม่ต้องหันไปทางนู้นค่ะ
<laughs> ประมาณไปแล้วก็ ไม่ครับถ้าถ้าถามมีนไม่เพราะว่า
เออ อืม
เรารู้สึกว่าเราขึ้นไปด้วยความแบบศรัทธาความเคารพเงี้ยแล้วทุกคนก่อนขึ้นไปก็แบบโอ้ไหว้กันเต็มที่มากแบบขอให้ทุกอย่างราบรื่นไม่ไม่อยากให้เกิดปัญหาอะไรเลยเพราะมันแบบมันแน่นจริงๆอ่ะเราต้องถ่ายให้ทันเวลาทันแสงภายในแบบเวลาที่กำหนดแล้วแบตเตอรี่ข้างบนไม่มีไฟ
อืม อืม ค่ะ อืม
ก็ต้องชาร์จไปเฉพาะที่ใช้ได้ทุกคนก็ต้องแบกของแบกอะไรขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ ผมว่าทุกอย่างดีไปหมดที่อยู่บนนั้นแล้วก็พวกเราก็ช่วยกันแบบทำตามกฎรักษาความสะอาดไม่ส่งเสียงดังอะไรเงี้ยฮะอืม
อืมอืม อืมมีแอบได้เจออะไรแวบๆหรือมีได้ยินเสียงอะไรมั้งไหมคะ
มีนไม่เจอ
เออ
แต่ว่ามีเห็นพี่เจมส์
เจมส์
เหรอ
พี่เจมส์รู้สึก
อืม
เจมส์เขามีเซนส์อยู่แล้วครับ
แบบ เออเขาเจอทุกภาคคนนั้นอ่ะ
ค่ะ อืม
อืม
อ่ะ โอเค ให้คุณแชมป์ละกัน ถือว่าเป็นพี่นาคในภาคนี้
ครับผม
ฝากภาพยนตร์ของเราจะเข้าโรงภาพยนตร์ในวันนี้ด้วย ฝากแฟนๆได้เข้าไปชมกันในวันนี้ค่ะ
อ่าใช่ครับผมก็ ฝากพี่นาคด้วยนะครับผมเป็นเป็นภาพยนตร์ผีแนวเรียกว่าอะไรอะผี comedy นะครับผมเป็นภาพยนตร์ที่แบบสนุกที่สุดครับผมมีความสนุกที่สุดแล้วก็เฮี้ยนที่สุด
พี่ comedy
หลอนที่สุดครับผมแล้วก็ภาพสวยมากๆ unseen มากๆจริงๆอยากให้ติดตามชมนะครับผม
ค่ะ ได้คุณมีนสักนิดนึงไหมคะ
สิบเจ็ด มีนาคม
ได้ครับก็ก็ฝากทุกคนด้วยครับสิบเจ็ดวันนี้อะเนาะสิบเจ็ดเนี่ยวันนี้ครับผมเริ่ม
ใช่
ค่ะ
โรงหนังเปิดเมื่อไหร่ก็ไปดูได้เลยครับผมรับประกันเลยว่าครบทุกรสจริงๆแล้วก็ดูง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็สนุกดูได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
ใช่แล้วอ่ะเรียกว่าคุยกันแบบกรุ้มกริ่มเท่านี้แต่ว่าเดี๋ยวใครอยากดูเบื้องหลังเยอะกว่านี้ไปติดตามในออนไลน์ของบันเทิง
ครับ
พี พี ที วี นะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรทั้ง สาม ท่านด้วยของเราในวันนี้นะคะ จากภัทรวิภาวีนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเราทั้ง ห้า คนแล้ว ยังไงฝากป๊อปนิวของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่
ครับผม
ขอบคุณมาก ๆเลยขอบคุณคุณมีแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็คุณแชมป์นะคะ
อ๋อครับ เมื่อกี้ผมก็มองหาอีกสองคน